เอเจนวรัตน์ <laughs> เจนวรัตน์ชอบนอนตรงนี้เหรอ นอนตรงนี้ นอนตรงนี้ทำไมเหรอเนี่ย เฝ้าไว้ เฝ้าไว้นอนตรงนี้ ถ้าหลวงปู่มาเตรียมอาหาร หลวงปู่มาเตรียมอาหาร เหมียวๆ จะได้รู้ใช่ไหม โอ้ ร้ายแล้วนี่ ร้ายนะเนี่ย เจนวรัตน์จองไว้ตรงนี้เลย ถ้าหลวงปู่มาทำอาหาร หลวงปู่จะต้องมาใช้ตรงนี้ทำอาหาร นอนรอไว้ในอ่างล้างจานเลยนะ <laughs> สบายใจเลย แต่ละเหมียวแต่เหมียวก็นอนกันคนละที่ ให้น้องสีนวล สีนวลนอนตรงนี้ พี่เงินขาวนอนตรงนี้ค่ะ พี่เงินขาว น้องสีนวลชอบเล่นกับพี่ช่อผกา ช่อผกาอยู่ตรงนี้ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยนอนตรงนี้สบายเลยเนาะ นอนตรงนี้สบายดี อุ่นดีเนาะเหมียวเนาะ นอนบนผ้าห่มอุ่นดี บุญทอง บุญทองนอนตรงนี้เหรอ บุญทองนอนตรงใต้ต้นไม้ก็อุ่นดีนะ ใต้ต้นไม้ก็อุ่นดีเนาะ <laughs> ครับ หลวงปู่นำภาพน้องๆ เหมียว นั่งนอนเล่นกันตามสบายสบาย คนละที่ละทาง แล้วแต่ใครชอบสิ่งไหนเนาะ ครับ ใครมาด้วย บุญหลาย บุญหลายมาหาบุญทอง มุมนี้ใครเอ่ย มุมนี้ใคร มนชัย มนชัยอยู่ตรงนี้ น้องสีนวลมาเล่นด้วย น้องสีนวลมาเล่นกับพี่บุญชัย พี่บุญชัยไม่สนเลย พี่บุญชัยไม่สนน้องเลยเหรอ เล่นกับน้องหน่อยสิ พาน้องเล่นหน่อย บุญชัย พาน้องเล่นหน่อยเลย <laughs> พาน้องเล่นหน่อยเลย น้องมาเล่นด้วยแล้ว น้องมาเล่นด้วยแล้ว จุ๊บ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  เล่นหน่อย เล่นหน่อย น้องเล่น โอ้ย หนี หนี โอ้ย หนีทำไม <laughs> น้องเดินตามไปแล้ว ทรัพย์ทวีวิ่งมาทำไม บุญชู เดินมาเป็นแถวแถวเลย <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ